เขาถึงบอกว่า โมเนี่ย น่าจะเป็นอีกหนึ่งบรรทัดฐานเนี่ยนะที่ผมรู้สึกว่า มันทำให้พี่ยิ้มหมดดีครับมันทำให้ เรารู้เลยว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันแปลกๆนะ บินมาตั้งไกลจากภูเก็ตนะเพื่อจะไปเป็นเจ้าหญิงในแม่น้ำเจ้าพระยา เขาจริงนะ จริงๆนะ คือมันเป็นงานมันเป็นงานที่ไม่มีการเตรียมตัวอะไรนะเพราะว่า มีการจัดชุดให้โมเรียบร้อยแล้ว ในการใส่นะ แล้วรายละเอียดของโมเนี่ยมันก็ชัดเจนในการที่มันใส่ชุดนี้เพราะว่ามันตั้งใจที่จะมารีวิวเรือจริงๆนะ ประชาชนไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของน้องเลยพอสามปีผ่านมาความจริงเพิ่งปรากฏสะเทือนใจมาก คือผมเชื่อว่าเป็นใครใครก็รู้สึกเศร้า นะ ผมเชื่อนะ ใครก็รู้สึกเศร้า แต่ในการเสพข่าวเดี๋ยวต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าเดียก็พยายามที่จะเป็นกลางตลอดนะว่าการเสพข่าวเนี่ยมันมีข่าวทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงต้องระมัดระวังนะครับฉะนั้นคืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันพูดเยอะก็ลำบากนะเพราะว่า พี่อย่าลืมเนี่ย ศาลกำลังจะตัดสินนะ ถ้าเราไปพูดแล้วมันไปผิดเกี่ยวกับเรื่องรูปคดีแม่งก็ ลำบากนะแต่เราสามารถพูดได้ในกรอบของทางที่ ดี เอส ไอ เขา เขาเขาเขากำลังทำอยู่นะอย่างวันเนี้ย ผมก็สงสารพี่หนุ่มนะ คนเนี่ยเขาไปลงทัวร์แก คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าพี่หนุ่มเนี่ย เขา ขอความสมัครใจนะเขาไม่ได้เชิญตัวไม่ได้เรียกนะเว้ยพี่พวงสวัสดีครับ ขอความสมัครใจ นะ เข้าใจป่ะ มันจะไม่เหมือนกันไงพี่นะผมเข้าใจแกนะ ไม่ใช่แกไม่อยากไปนะแต่ก็ต้องบอกว่าแกก็ต้องทำมาหากินเปล่าวะ ผมถามว่า ในการที่แกไป ดี เอส ไอ เนี่ย พี่หนุ่มแกก็บอกอีกว่าสามารถส่งทนายไปได้เงี้ย กดดันนะคือฟุกสวัสดีจ้า คนเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพี่หนุ่มไม่ไปช่วยนู่นนี่นั่น บริบทของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเว้ยเข้าใจป่ะ ความรับผิดชอบมันก็ไม่เหมือนกันนะพี่ต้องเข้าใจพี่หนุ่มด้วยนะนี่เรื่องจริงนะ โพสต์ไปเมื่อเจ็ดนาทีที่แล้ว อ๋อพี่พี่หนุ่มเหรอ ผมเข้าใจนะทุกคนจะมองว่าแกไม่รักผมจะบอกให้พี่หนุ่มมาโคตรรักไอ้โมเลย ตั้งแต่เริ่มต้นทำ ทำคดีแตงโมเนี่ยผมจะบอกให้ พี่หนุ่มมาแม่งโคตรรักแตงโมเลย ผมมาอยู่ตั้งแต่วันแรกไงอย่างที่ผมบอกไง อยู่จนแม่ง จนวันนี้ แล้วผมก็บอกเลยเลยว่าเมื่อวานเนี้ย นะทางแอดมินผมเช็คมาแล้วว่ามียูทที่เป็นยูทอวตารเข้ามาแปดยูท เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดผมจะขยับเนี่ยผมจะขยับแบบเนี้ย ผมจะไล่เลียงให้พี่เข้าใจว่า เป็นยังไงเพราะอะไรแต่ ตัวเนื้อหาจะไม่ไปล้ำเส้นศาลต้องบอกแบบนี้ ฉะนั้นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพวกพี่ทุกคนใน อี พี สองนี้ว่าการที่แตงโมเสียชีวิตแบบเนี้ย สิ่งเดียวที่เราสามารถที่จะช่วยได้คือ ช่วยให้กำลังใจ นะบรรดาพี่สนธิอาจารย์ปานเทพอาจารย์หมอธวัชชัยคุณอัจฉริยะพี่ณวัฒน์เพราะอะไร เพราะคนเหล่านี้กำลังเสียสละ เป็นการเสียสละที่ค่อนข้างเสี่ยง ถ้าผมไม่ผิด รู้สึกว่าอาจารย์ปานเทพกับหมอธวัชชัย โดนขู่แล้วนะ ต้องบอกแบบนี้นะ ใช่ แกให้ข้อมูลไปหมดแล้ว นะ ฉันคือกำลังจะบอกว่าบางครั้ง คนเรามีความรับผิดชอบไม่เหมือนกันนะ ฉันคือการรับผิดชอบที่มันไม่เหมือนกันมันก็จะลำบากหน่อย นะแต่ผมเชื่อว่า ผมเคยบอกอะ ไม่ว่าจะกี่ปีครูก็รอ นะ ใช่โดนขู่สองรอบแล้วนะ นะ แล้วมันเกี่ยวกับลูกนักการเมืองที่ออกมาวันนี้ไหมไม่เกี่ยวหรอกครับ ไม่เกี่ยว เกี่ยวหรอก คือจริงๆน้องมันก็รู้จักนะ น้องมันก็สนิทนะจะบอกให้ เขาพิมพ์แหย่กันเล่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เดี๋ยวผมพูดแบบนี้เสร็จเดี๋ยวหาว่าผมออกตัวให้พี่หนุ่มอีกหรือว่าซวยอีก นะ นายแม่ว่ายังไงบ้าง นายแม่พี่ดมพรนายแม่คือใคร นายแม่คืออะไรจ๊ะ นะ นายแม่นี่เหมือนเหมือนใครนายแม่ในรายการเหรอ น้องโมคงไปขอความช่วยเหลือมากกว่า เขารู้จักกันตั้งนานแล้วบ้า อ๋อแม่น้องโมเหรอ นี่คืออาการของ อ่าช่วงเงินในบัญชีน้อย เงินเงินในบัญชีเริ่มน้อยแล้วไงเพราะใช้เยอะไงใช้เกินตัวไง แม่ไม่เชื่อว่าน้องโม จะไปฉี่ท้ายเรือ น้อง แม่ร้องเพลงหน่อยโอมายูรีกูจำได้เลย กูจำได้เลยอะนะ ไปแถลงข่าวกับพี่อัจฉริยะ แม่ไม่เชื่อ ทำไมถึงทำกับลูกแม่ เอาทิชชู่ขึ้นมาว่าทิชชู่ เช็ดน้ำตากูอยากจะบอกแม่ว่าแม่ไม่เนียนเฮียไม่เนียน นะเช็ดน้ำตาอะไรมึงต้องเอาแว่นออกมาเป็นนี่แม่มึงเช็ดทั้งเช็ดทั้งแว่นตาไม่ได้นะแม่ เนี่ยไม่เนียนนะ กูระเบื่อมากเลยเรื่องไม่เนียนของแกเนี่ย จริงๆแล้วว่า กูไม่อยากจะบอกว่าเวลาแต่งตัวนี่นะ หลุดมาจากหนังสือเล่มไหนคะเนี่ย เออเช็ดแว่น นักข่าวนักข่าวแม่งเฮ้ยอะไรวะ สามปียังจำได้โอ้โหจำได้ทุกอนูค่ะ <laughs> ผมจำได้ทุกอนูค่ะ จริงๆ นะ แม่ต้องมาอยู่กับแอมไซยาไนท์ถามแอมก่อนดีกว่าแอมมันเอาไหมเนี่ย <coughs> แอมมันเอาไหมเนี่ย ระหว่างแอมกับแม่เนี่ยกูไม่รู้จะตีใครก่อนเลยจริงๆ จริงๆ ระหว่างแม่กับงูเห่าเนี่ยกูอาจจะให้งูเห่าฉกกูก่อนก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ตายไปเลยดีกว่ากู ดีกว่าอยู่กับแม่ <coughs> นะ จำได้หมดถ้าสดชื่น วีรกรรมแกเยอะกูบอกให้ วีรกรรมเยอะจริง อ้าวจริงแล้ววันนี้พ่อโสยังอยู่นะเต็มคาราเบลกูบอกแล้วเลย ใช่ แกไม่ยอมรักษาตัวเพราะแกรู้ว่าถ้ารักษาตัวน้องจะหมดเงินเยอะถูกต้อง โอนค่ากาแฟไปแล้วได้เลยพี่บุ๊กเอาชื่อที่อยู่มาด้วยเดี๋ยวได้ส่งให้ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาอีกรอบหนึ่งเพราะมัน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 รันไปไกล นะ เอาอย่างนี้นะกาแฟ ให้ไปด้วยนะโอเคตามนั้น นะเจมิน นะ เจมินนี่ก็เป็นหนึ่งอิสตรีนะที่เกิดมาเพื่อเปย์กู มาอีกแล้วไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้เบอร์เนี้ย มันเป็นเบอร์ call center ไม่ชอบเลย ไม่ชอบมากไม่รับสาย มันเป็นเบอร์ call center นะ เธอเกิดมาเพื่อเปย์ผู้ชาย นะ แล้วก็มีผู้ชายโง่ๆไป ไปไปอะไรวะไปคอมเมนต์สวยจัง แต่รูปที่เห็นเนี่ยเป็นรูปอะไรรู้ไหม รูปอีเจเนี่ยมันนอนอยู่แล้วเห็นแต่เท้าอ่ะแล้วก็ทะเลท้องฟ้า ผู้ชายสวยจังครับ ถ่ายส้นตีนนี่นะ ถ่ายส้นตีนกับท้องฟ้ากับน้ำทะเลสวยจังครับ มึงคิดจะ จีบผู้หญิงไอ้เหี้ยมันต้องมีลุกเลยวะมึงต้องมี story เลยมะ บ้าหรือเปล่าวะ รูปถ่ายอีเจมันถ่ายแบบเหมือนมันไปเที่ยวเที่ยวทะเลอ่ะแล้วก็ถ่ายเท้าตัวเองแล้วก็ท้องฟ้า สวยจังครับ <laughs> บ้าบอกูคนหนึ่งอะไม่ทำ ไปดูกันจอมพลังก่อนนะจ้า นะ กูทำไม่ลงหรอกจริงๆกูทำไม่ได้อะไอ้แบบเนี้ย <laughs> จริงๆดีนะเจมินไม่เข้าไปตอบกูพยายามเข้าไปดูนะว่าเจมินมันตอบหรือเปล่า พยายามเข้าไปดูนะ เขาอาจหมายถึงวิว <laughs> ไม่มีหรอกกูเข้าไปเช็คหน้ากูไปเช็คเบ้าหน้าไอ้ผู้ชายคนนี้แล้วไม่มีหรอกมันจะหลีมันจะจีบไอ้เจมินนี่แหละ กูว่าเราจะไหวจิมินมันจะเข้าไปตอบปะวะ ถ้ามันเข้าไปตอบว่าขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ละ พอดีมันไม่ตอบเว้ย <laughs> มันไม่ตอบมันไม่ตอบ สำรวจเลยฉันเข้าไปเจาะ เขาเข้าไปฉันเข้าไปเจาะ ติ๊กต็อก เธอ <laughs> ไม่ทำอ่ะ มันดูตลกอ่ะจริงๆผมว่ามันตลกแล้วมึงคือมึงจะชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งมึง มึงต้องสักนิดนึงมาวะ ผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันไม่ชอบผู้ชายโง่นะมึงกูจะบอกให้ มันชอบแบบฉลาดบ้างนะแต่อย่างโง่เยอะเลยฮะจริง จริงๆนะ ไปถามใครก็ได้ ถามว่าระหว่างผู้ชายแบบโง่ๆกับผู้ชายแบบ โง่บ้างฉลาดบ้างชอบแบบไหนมันก็ชอบโง่บ้างฉลาดบ้าง นะ <laughs> อ้าวถึงไหนแล้ววะ อี พี สองกูอ้าวชิปละมึงถึงไหนวะ อ๋อดูสวยยันปลายขาวอะไรปลายเท้า <laughs> ติวเตอร์ <laughs> นี่นี่คือแต่เขาให้ของขวัญนะกูยังด่าเขายับขนาดนี้เลย <laughs> ถ้าเขาไม่ให้ของขวัญนะยับกว่านี้อีกมึง รูปรองเท้าคลิปที่ก้าวข้ามโทรศัพท์ นะ จริงๆติวเตอร์นะไอ้เจ๊เนี่ย นะ <laughs> ปากแรงมากปากแซบมาก อากาศดีมากเลยอะ จริงใจใช่ปะ กลับมากลับมานี่ไงถึงไหนแล้วเนี่ย พาออกไปได้เจมินเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะถึงไหนแล้ววะกูก็ เดี๋ยวก่อน อ๋อถ้าพ่อโสอยู่ นะจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ นะจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้หรอกเพราะพ่อโสแกเต็มที่ พ่อโสคือผู้ชายคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่า ถ้าเกิด เลือกได้ผมว่าพ่อโสจะยอม นะ จะยอมตายเองอะ แกรักแตงโมมากนะ เมื่อก่อนนี้คือตอนนั้นคือโมเนี่ยโทษทีต้องต้องต้องเอ่ยถึงบุคคลที่สามนะ ตอนที่ถ่ายละครด้วยกันเนี่ยโมเนี่ยมันยังคบกับแตงอยู่ นะ ออกทะเลเอง ล้อเล่นนะนะล้อเล่นล้อเล่นเงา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 นะ เนี่ย ผมเคยเจอพ่อโสมาส่งครั้งเดียวอะ มาส่งน้องครั้งเดียวนะแล้วนั้นแตงเขาก็มานะ ก็ เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกันต่อนะ ตอนนี้ รู้สึกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันที่สิบเจ็ดจะมีการเปิดข้อมูลใหม่สิบเจ็ด นี้นะ ถ้าพ่อโสอยู่เพื่อนแตงโมแก๊งนี้อาจจะไม่ได้คบกับโมหรอกอ่าอย่าเพิ่ง พี่จรินเดี๋ยวจะบอกแบบนี้ แอนนาพุดเดิ้ลกับฮิปโปเนี่ยเขาเป็นเพื่อนแตงโมแต่สมัยที่อยู่มอรังสิต แอนนากับแตงโมเนี่ยมันคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มอรังสิตแล้วพี่ นะเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว นะ เขาเขาคบกันมานานมากแล้ว ผู้จัดการแตงโมคนแรกก็คือแอนนานะ นะแต่แต่ตอนนั้นมีผู้จัดการของช่องเจ็ดด้วยนะคืนนี้สองทุ่มรอดูอาจารย์ปานเทพนะเออรอดูอาจารย์ปานเทพนะ กูพยายามมองว่าใครมาวะ ต้องคอยดูก่อน โมมีเพื่อน แอล จี บี ที คิว เยอะมากใช่ ไอโมเนี่ยมันไม่มีเพื่อนผู้ชายเท่าไหร่นะ มีเพื่อนอย่างไอแอนนาเนี่ยเพียบเลยนะ ฮะ เขาคบกันมานานมากนานมากแล้วนะ ไอพวกนี้มันรู้จักกันมานานแล้วไอที่ตอกบอกกติก และปอโดนจับจริงไหมน้องเดียไม่ยังไม่ยังไม่โดนหรอกครับโอ้ย ถ้าโดนป่านนี้กับเพื่อนมาแล้ว ยังไม่โดนหรอกครับจะโดนเรื่องอะไรอ่ะ อย่าลืมนะคดีของปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขาตัดสินไปแล้วนะ เด็ดขาดไปแล้วนะ ไอ้ที่จะตัดสินเนี่ยคือคดีอีกสามคนนะ ข่าวแว่วๆบอกน้องโมกำลังจะเปลี่ยน คนดูแลจริงไหมตอนนั้น มันมีมันมันมันมีข่าวมาว่ามันมีเพื่อนแตงโมบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โมเขาก็เลยอยากจะ เปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย อะไรเจมินให้อะไรมาอีกวะ อะไรส้มๆวะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ ผมเชื่อว่าโมเนี่ยมันเป็นคนที่รักเพื่อนมากแล้วกัน มันรักเพื่อนมากอะ แต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนรักมันหรือเปล่านะ อันนี้อีกเรื่องนะเว้ย มันรักเพื่อนแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนรักมันหรือเปล่า นะฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่า พี่อย่าเพิ่งไประแวงคนแปลกหน้า พี่อย่าเพิ่งไประแวงคนนั้นคนนี้พี่ระแวงคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุด นะเพราะมันรู้ทุกอย่างของเรา มันรู้จุดอ่อนเรา มันรู้ทุกเรื่องในชีวิตเรา อันนี้น่ากลัว นะ เห็นมาเยอะแล้วเห็นมาหลายคดีแล้ว ก็เกิดจากเพื่อนแอมไซยาไนด์นี่ก็เกิดจากความที่ไปสร้างความไว้ใจ นี่เรื่องจริงนะแตงโมจะเปลี่ยนผู้จัดการใหม่เอากระติกออกใช่ณตอนนั้นแล้วก็ พี่เปิ้ลสวัสดีจ้า เฮียโทรเรียกเด็กๆเขาอยู่โรงงานนี่เองไปทำโต๊ะเดี๋ยวเย็นนี้ก็เสร็จแล้วมั้ง อ๋อ แล้วโมกับกระติกเป็นเพื่อนกันตอนไหนไปเที่ยวไปเจอ ไปเจอเพื่อนคนนี้ เชียร์เบียร์ เชียร์เบียร์จ้า <laughs> แล้วก็ชวนมาทำงาน นะน้องรักเพื่อนมากจริงๆนะ คนหักหลังต้องมาจากคนใกล้ตัว ก๊อฟ fucking hero เคยให้นิยามว่า ไม่มีศัตรูคนไหนที่ นะจะมาหักหลังเราได้นอกจากคนใกล้ตัว ศัตรูมันไม่เคยคิดหักหลังเราเพราะศัตรูมันไม่รู้เรา สถานการณ์อาจทำให้คนเปลี่ยนได้ถึงจะคบกันนานขนาดไหนน้องรักเพื่อนมากปั๊บปั๊บปั๊บ มันก็เป็นเรื่องปกตินะ เพื่อนแทงข้างหลัง เงินแม่งไม่เข้าใครออกใครนะ บางครั้งเนี่ย พี่เชื่อเดียวดิ
เดียวเนี่ยไม่มีใครเลย
เงินไม่เข้าใครออกใครเฮียกินอะไรอ่ะ
อากาศดีแท้
ฮะเฮียกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้จะแดกอะไรเลย
เออ เรื่องอะไรพี่
เออไม่มีใครเลย
เปล่าเราเล่าถึง อี พี สอง อี พี สองนะ จบไปที่ตรงที่เพื่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ อี พี สาม นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ อี พี สามเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าถึงขนาดว่า มีคนตั้งข้อสังเกตว่า ทำไม เพื่อน ถึงโทรหาแม่บอกให้แม่ไปที่สะพานพระรามห้า นะเราจะมาเริ่มต้นกันตรงนี้นะ กับ เพื่อน โทรบอกแม่ ว่าทำไม ให้แม่ไปรับน้องที่สะพานพระรามห้า
สี่โมงแล้ว
โอเคไหม